ดังนั้นวันที่ สิบหก กันยายนนี้ ผมวางไว้เลยเลขเด่นคือศูนย์ อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะดูคลิปผมนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เรากลับมาติดตามดาวกันอีกครับ ดาวนั้นมันเดินไม่หยุด แต่ละดาวมันก็พัก อยู่ตามสถิตตามราศีของมัน แต่ตัวขับเคลื่อนคือตัววินาทีที่เดินอยู่ตลอด ผมสำรวจนะครับ บางครั้งเราก็จับดาวได้ถูก บางทีเราก็จับไม่ได้เลย แต่อย่างน้อยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างมาก ในวันที่ สิบหก กันยายน ดาวมันสถิตอยู่เฉยๆ แต่ตัววิ่งคือเราเรียกกันว่าตามดวงคือตัวที่เราจะเริ่มต้นจับ ตอนนี้มีเปลี่ยนขยับ ไปเจอดาวตัวหนึ่ง ดาวโรคภัยไข้เจ็บ คือมฤตยู ผมยังไม่ค่อยมั่นใจ แต่มาหันดูอีกทีหนึ่ง มันมาตรงกับโรคภัยไข้เจ็บ มฤตยูคือเลขศูนย์ครับ หวังอะไรไม่ได้เลย เลขศูนย์นั้นไปสถิตอยู่ ตรงในราศีเมษครับ ได้ศูนย์แล้วนะครับ แล้วไอ้ตัวราศีเมษมันหนีไปอยู่ไหนแล้วครับ มันหนีมาอยู่ ตรงราศีตุล ก็คือ เลขหก ผมก็เลยวางไว้ว่า ในตำแหน่งเลขหกคือดาวศุกร์ จริงๆมันไม่ได้มาอยู่ที่ตุลแล้วครับ แต่เลขมันถูกศูนย์ไปทับ ก็เลยได้ศูนย์ได้หก แต่ทหารยังแข็งขันอยู่ครับ ดาวเลขสามยังมาครับผมยังบอกเลย ดังนั้นวันที่ สิบหก กันยายนนี้ ผมวางไว้เลย เลขเด่นคือศูนย์ เลขรองคือสาม แล้วก็หก ศูนย์ สาม หก โชคดีกันทุกคนครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ